สวัสดีครับ ช่องยูทูบเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องยูทูบเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้ก็สิมาสาธิตวิธีปลูกลิ้นจี่ นพ 1 ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์กิ่งละพันพี่น้อง กิ่งใหญ่ครับ นี่ครับ กิ่งใหญ่ กิ่งละพัน นี่ครับ รถ นี่ครับ รถ นี่ครับ กิ่งใหญ่กิ่งละพันนี่ ท่านมาซื้ออยู่สวนเฮาลดให้ครับพี่น้อง คือลดให้อันนั้น มาในนาม FC สิลดให้เหลือ 750 อันถือเว้าถืกใจกัน 500 ก็สิขาย เพราะว่าเฮาต้องการขายตรงให้ลูกค้าไปปลูกโดยตรงนี่ครับ เพราะว่าหนึ่งกิ่งใหญ่กิ่งพร้อม ในระบบฮากครับ ระบบราก เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ระบบรากก็แข็งแรงครับ คือรากเดินเต็มที่แล้ว ถุงใส่ถุงเบอร์ใหญ่ คือปลูกไปประมาณ 6 เดือนครับ 6 เดือนเนี่ยสิเป็นหน่วยเลยครับ การันตีโดยเกษตรหมูพอเพียง ก็ความรู้ ข้อผิดพลาด ข้อดีข้อเสีย โทรมาถามเกษตรหมูได้ครับ ไผสนใจกิ่งพันธุ์ก็มาครับ ตอนนี้มาปลูกให้ศูนย์ปฏิบัติธรรมครับ สว่างบ้านหนองสาดครับ ของหลวงตาบุญครับ ตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้าง หลวงตาว่าไปปลูกให้แน่ อาตมาว่ามีเงินก็สิบ่เซ็นดอก หลวงปู่ว่า ก็หลวงปู่โมทนาสาธุก็เลย เพิ่นเลยซอยมา 10,000 ครับ 10,000 ได้ ผมเลยให้ 20 ต้นเลย ได้คิดเฉลี่ยต้นละ 500 ต้นละพันผมบ่ขาย ผมเลยขายว่า หลวงปู่ว่าลดราคา ผมลดให้ 500 ครับ นี่วิธีการปลูกครับ บ่มีหยังหลายครับ ผมเทียบกันเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่ครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ สูง 2 เมตร 50 กิ่งก้านสาขาแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมสิไปปลูกหน้าบ้าน ไผมีหน้าบ้านบ่ปลูกหลายพี่น้อง ปลูกต้นสองต้นก็พอแล้ว ปลูกไปหน้าบ้าน บัดนี้หนึ่ง อันดับแรกได้เซาฮ่ม สองได้กินผลผลิต แล้วก็สามได้เพิ่มออกซิเจนในบรรยากาศให้โลกเฮาหายร้อน นี่ครับ กิ่งใหญ่ครับ วิธีปลูกบ่มีหยังหลายครับ ขุดหลุมนี่ครับ กว้าง 50 ลึก 50 เซน บ่ต้องรองพื้นพี่น้อง เฮาปลูกแบบง่ายๆ วิธีปลูกง่ายๆครับ วิธีปลูกก็ยกเลยครับ ตั้งจึ๊ก นี่แล้วครับ ถ้ามันต่ำไปก็ดินซะอีก มันต้องการสูงครับพี่น้อง ให้มันสูงหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ให้สูงกว่าระดับพื้นดินแล้วก็จัดกิ่งก้านให้เพิ่มความงามให้น้อง เนื้อตกออกซ้ายขวาก็นี่ครับ ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังหลาย วิธีปลูกไว้ แล้วก็พรวนดินกลบพี่น้อง กลบ นี่ครับ ก็ว่ากลบประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเหยียบให้แน่นกัน เหยียบให้แน่น นี่ครับ ออกประมาณนี้ครับ พอเรียบร้อยครับ นี่ครับ ต้องหน้าดินบ่ต้องปิดครับพี่น้อง ให้มันสูงกว่าพื้นดินประมาณจัก 3 นิ้วมือหรือ 2 นิ้วครับ ประมาณนี้ แต่วิธีครับ นี่พี่น้อง ตาย <laughs> นี่ครับ ทกบ่ขึ้น ทกบ่ขึ้นพี่น้อง ถือว่าเบ้าแน่นแฮง ผิดแผนเลย ขึ้นเลยพี่น้อง คือระบบรากเดินดีครับ เดินดี อันเฮาเฮ็ดแบบนี้ อันเบ้าสิบ่แตกพี่น้อง แต่อันเฮามันเอาถุงออกก่อนแล้วเบ้าก็สิแตกครับ ก็ดึงยากหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง บ่ต้องปิดเบิด แล้วก็เหยียบดิน แล้วก็ปักหลักพี่น้อง หลักนี่จะขาดครับ หลักยึดพี่น้อง เชือกฟางมัดครับ อันบ่หลักยึดบ่ได้ เพราะว่ากกไม้เขาเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ มันต้องยึดหลัก ยึดให้แน่นครับ เพราะว่าไม้เขาต้นใหญ่ ยามลมมามันสิโค่น มันต้องมัดหลัก นี่ครับ ประมาณนี้ มัดไป แน่นแล้วพี่น้อง แน่นแล้วก็ดินก็โพนครับมัน ถุงก็ไว้นี่ บ่ต้องเอาไปให้ นี่ครับ ติด ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ นี่ครับ นี่ให้เป็นหลังเต่า น้ำสิบ่ท่วม น้ำสิบ่ท่วมโคน ยามฝนตกแฮงๆ น้ำสิบ่ท่วมโคน ระบบรากสิบ่เน่า เขาสิหายใจได้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวประมาณนี้เด้อ จะให้เป็นหลังเต่าลงหน่อยหนึ่ง ต่อไปก็เอาฟางมาปก แล้วก็โรยขี้ไก่ โรยขี้งัว รับทับหลังก็แล้วแล้วพี่น้อง การปลูกลิ้นจี่ไซส์ใหญ่ แบบง่ายๆของเกษตรหมูพอเพียงก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง ต่อไปก็ให้ฮอร์โมน อันแทงใบใหม่ก็ฉีดยาฆ่าแมลง ให้ปุ๋ยเกล็ดครับ ปุ๋ยเกล็ดที่มี 15 15 15 ก็ได้ปุ๋ยเกล็ด หรือ 21 21 สามตัวครับ ทางพื้นดินก็เน้นอินทรีย์ก็ฉีดพวก ใส่พวกขี้ไก่ ขี้หมู ขี้งัว ก็ประมาณปีใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอีกว่า จากนี้ไปฮอดปีใหม่นี่ เดี๋ยวจะติดตามนะครับพี่น้อง ว่าของหลวงปู่สั่งมา 20 ต้นนี่ เป็นเงิน 10,000 นี่ ผมจะมีติดตาม เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิ่งว่า จากมื้อปลูกไปฮอดประมาณอีกเดือนหนึ่ง กะว่าเดือนละเทื่อ ผมจะลงคลิปให้เบิ่งว่า ผมติดตามงานว่ามันสิใบงามปานใด วิวัฒนาการของเขางามปานใด เหมาะสมกับไปปลูกหน้าบ้าน ปลูกอยู่สวนบ่ ใส่ใหญ่มันดีส่ำใด ตามนั้นพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เกษตรหมูพอเพียง